สองดอกงามงาม
มีหอดมือเดียวบ่
โอ้ยังมีดอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเฮาในตอนเช้าๆอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวภูไท
ครับ
Channel แล้วก็สาวภูไทเก็บเห็ดนะคะ
ครับ
วันนี้สาวภูไทก็ขึ้นมาไต่เห็ดคือเก่า แต่เช้าคือเก่าคือเดิมเนาะ
แม่น ครับ สายใต้คือเก่า
สายใต้นะจ๊ะ สายใต้เห็ด
นี่ดอกแรกเขาตุ่มๆเลย
มาเบิ่งกันเลยค่ะ
เป็นเห็ดไข่คือเก่านะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดไข่
แม่นบ่เห็ดไข่กับหน่อไม้
ที่ยังพอได้เล็มอยู่เนาะ เอา ไปรุ่นน้ำกันคือเก่ามื้อนี้ก็ได้
ไปย่างป่านำกันแต่เช้าคือเก่า
ครับ ไป
โพนนี้ได้ดอกหนึ่งนะคะ โอ้สองดอกเนาะ
สองดอกงามงาม นี่ งามแท้
โอ้โหนี่
สองดอกครับ นี่ โอเคครับ ตุ่มๆ อ๋อดอกนี้ งามแท้ ดอกหนึ่งอะ มันบานซะ
มื้ออื่นมันสิบ่ได้มาบ่ โอ้โหนี่ มามีหอดมือเดียวบ่
โอ้ยังมีดอกตูมด้วย ข้างนั้นก็มีดอกตูม
บ่ ดอกนี้
โอ้ อ้อมโพนเลย นี่จะเฮ็ดอยู่
เห็ดไข่อันนั้นบ่
จักเบิ่งดู
ไม่แม่นเห็ดไข่อันนั้นเลย
นี่ เฮ็ดไปเลยบ่
นี่เฮาไม่กิน
เฮ็ดยางบ่ เฮ็ดยางโอ้นึกว่าเฮ็ด
นึกว่าเห็ดไข่บ่
ไข่ อยู่นี่อยู่นี่ เห็นขาวๆ
มีบ่ ดอกนี้หรือเปล่า
แม่นบ่ ดอกนั้นนะ โอ้ นึกว่าเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ยบ่ได้แท้เฮ็ดยาง
ว่าหาหกดอกเพิ่นว่า
ห้าหกดอก
มานี่มานี่เพิ่นว่า
อ๋อได้อยู่ห้าหกห้าดอกอยู่ เอ้าอยู่นี่เฮ็ดไข่ครับเมื่อกี้น่ะมันแม่นเฮ็ดยางเฮ็ดกอบ่
เห็ดก่อจะก่อพุ่นเลยแต่ว่าบางคนก็กินอยู่นะคะ แต่สาวผู้ไทยยังไม่เคยกิน ก็เลยไม่ได้เก็บอ่ะ
แต่มันก็บ่เป็นหยังดอกหวะเนาะแต่เราบ่เคยกินซื่อๆ
แม่น
เพิ่งเข้าตัวนี้
ปลูกไปตั้งหลายมื้อ ดอกใหญ่ขนาดปกติโพนนี่น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้ยักษ์ ดอกนี้
ได้ไปโตครับเป็นตุ่มเลย
ส่งหมานเนาะมันนี้เนาะ
ถ้าตรงนี้ งามแท้ เฮ็ดหยังมั่วตูมครับ
โอ้ หวานแท้เนี่ยเนาะ
ทั้งที่บ่เผ็ดเด้อ นี่สองดอกครับนี่ น้ำมันนี่บ่ผิดหวังครับได้เจอสองดอกสามดอกอยู่
แม่น
นี่ครับ
ไป
เรียบร้อย มันอยู่หลังใบตองใต้ใบตอง ดอกน้อยเป็นตะแพงเด้อ
โพนนี้ปกได้สองมือแล้วนะคะคงจะเติบ งามขนาดเลย โอ้ขาน้อย พุ่นน่ะ
ปนด้วยกันเลยดินี่
โอ้ขานะ มีดอกนะ โอ้สวยขนาดเลย โอ้ขาดนะ อุ้ยแม่
นี่คือ
นี่
โอ้ แมงตั๊กแตนกินไม้
มันก็ตกเพิ่นก็ตกใจพอเพิ่นอยู่เลย โอ้ขาไหม
เห็ดผึ้งวะนี่โอ้ยผึ้งไก่น้อยครับ ดอกกำลังงามๆเสียบ เดี๋ยวให้ผึ้งเข่าเลยครับนี่ เห็ดไปเลย
เห็ดหน้าแลเฮ้ย
โอ้
เก็บมาได้หลายดอกเลย
แม่นบ่
แม่นแต่ว่า มันยังเป็นจุ่มทำมองนี้
มันเป็นเวลานะ
นี่ดิ
ได้ตื่มกันเป็นเรื่อยครับ
พอได้แกงเนาะ
นี่ดอกน้อยครับ โอ้ดอกใหญ่จ้ะ
ไปจัดแจงหามงลงกับเพิ่นพร้อมได้ เป็นไง
ลงเนาะ
เห็ดยอเห็ด
โอ้มันอยู่ทางนั้น
แม่น บังอยู่ งามขนาดเลย เขาก็เป็นดอกแรกนะคะพวกนี้
เห็นแต่ไกลครับแบบนี้
ก็ได้ให้มาแต่หึงมาผลนี่เนาะ โอ้ โหเกือบยางไกล
น่ารัก เห็นแบบๆเหมือนกัน เป็นเลยใต้ท้อง นี่
ฟาดขานะเฮ้ย
ยังได้อยู่ครับบอกนี้ก็ได้
แข็งขนาดเลย
มันนี้ได้ครึ่งตาอยู่ครับ
เลื่อนแล้ว
นี่ฮอเทือนแล้วครับ
นี่ดอกตุ่ม
นี่ ได้อยู่เมื่อนี้ก็ได้ หลายเติบ
แต่ก็คู่มืออยู่
ช่วงนี้มันย่อยครับโพ่นมันเป็นโพ่นละดอกสองดอก
แม่มันมีเป็นจุ่มเป็นหมูคือแต่ก่อนแล้วนะคะ
ครับมันเยอะโหยนะ
ฝนมันตกคู่มือพูดเฮ็ดก็เลยมีอยู่โป่ง
มันแบบมีเอาเอาเลยออลายอยู่
ไม่เอา อันนี้ก็หนาวนำ
<laughs> ถือว่าเย็นอยู่เนาะ
นอนยามกลางคืนก็ได้ห่มผ้า แม่
แต่ก็ได้อยู่ครับนี่ เอาไว้มื้อหน้าจะพบกันใหม่
มื้ออื่นจะพอกันใหม่ว่าเราสิไปไสเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ